ดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูอยู่ช่อง S Time ตอนนี้เราอยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ผมกำลังจะมาสุ่มของที่นี่ นั่นก็คือ ถุง Lucky Bag ของ Spirit Channel ซึ่งเขาจะมีถุงหนึ่งที่ผมจะไปซื้อก็คือ คิเมซุโนะไยบะ หรือก็คือถุงสุ่มดาบพิฆาตอสูร เดี๋ยวตามไปดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไป
อ๋อนี่ไงดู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 อ๋อหมุนครั้งละร้อยเองโอ้โหร้านโอหัวทอยเอ้ยมีนี่ด้วย
อ้าว ร้านยังไม่เปิดนะจ๊ะ งั้นเราจะมาสุ่มกาชาปองร้านโอโหทอยเล่นก่อนแล้วกัน ก็หมุนครั้งละร้อยนะ นี่เราจะมาตัวชุดนอนชุดใหม่ล่าสุดเลย จะเอาเคียวจูโร่ให้ได้ ตัวไหนก็ได้แหละ ไหนดูเซโอ้ได้ทันจิโร่ โอเคก็คือตะกี้เห็นพี่ตั้มเขามาเปิดร้านแล้วนะ <laughs> เราก็เดินตามไปเลยแล้วกัน นี่ เปิดไฟแล้วจ้า โอ้ของร้าน Spirit Toy นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ดูเลยทุกคนดูได้เลย มอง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 ไว้ จ้องจ้องมองมองไว้ เอาตัวไหนหรือเปล่า ก็จะมีแบบ เออเรื่องยายบะด้วยนะ เต็มเลย <laughs> เฮ้ยถูกใจจริงๆ มีกันดงกันดั้มด้วยนะ นี่
ดีครับ
ร้าน Spirit Toy อ๋อ นั่นไง นั่นไง ถุงสุ่ม จะมีถุงสุ่มกันดั้มด้วยนะ ราคาโอ้โหหมื่นหนึ่งก็มี สองพันห้าก็มี
อ๋อไอ้ถุงสุ่ม
งั้นเดี๋ยวเราเลือกเลขกันก่อนแล้วก็ไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วกันเนาะ
เบอร์หก
จะโอนนะ
ครับเลขบัญชีกสิกรนะครับ
ครับ
แล้วร้านเขาก็จะมีขายแบบพวกกันดั้มเลยนะ โอ้โห เต็มเลยร้านนี้ มียายบาทด้วยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นกันดั้ม ระหว่างรอถุงก็ดูของรอบๆร้านไปก่อน นี่มีอิชิบังกุจิด้วยนะ เดี๋ยวเขาน่าจะลงอีกทีเย็นนี้แหละมั้ง ของแพ็คใหม่ โอเคเราได้ถุงมาแล้ว ไปเปิดที่บ้านกันเลย
วันนี้เราจะมาเปิดถุงสุ่ม ของร้าน Spirit Toy ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นี่ อันนี้ไม่ได้แอบดูอะไรเลยนะ ก็คือปิดไว้ นี่ Spirit Toy อืม แต่ว่าระหว่างตอนที่เราไปอ่ะ ร้านมันปิด เราก็เลยแบบไปสุ่มกระชับปองมาเล่นๆ จากร้านโอ้โหทอย เออ ได้ทันจิโร่มานะ <laughs> นี่ทันจิโร่ เท่มาก ชุดนอน เอาไว้ที่อื่นก่อน เพราะว่าไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ นี่เลย เราจะมาดูกันนะว่าด้านในถุงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ลุ้นกันไปแบบสดๆเลย อืม เออ เป็นผ้าเหรอ เอ้ย เอา มันเหมือนเป็น สติ๊กเกอร์ใหญ่ๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ มีให้สะสมทั้งหมด สิบห้า แบบหรือ สิบหก วะ นั่นแหละ อันต่อไป โอ้ เอ้า ซินิสึ อันนี้เป็นซินิสึกาชาปอง แต่ตัวพวกนี้หายากแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีให้สุ่มอีกที่ไหน ไม่ค่อยเจอเลย อ้าว ยำยำช้างน้อยก็มา <laughs> อะไรครับเนี่ย เออ เอ้ย อ้าว Kinder Joy ก็มานะครับ รู้สึกร้านนี้สปอนเซอร์เยอะอยู่นะ <laughs> ยำยำช้างน้อยรู้สึกว่าพี่หลินนี่ชอบกินมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ้าว นี่มันแมสที่มี เอ่อ แมสกระชาปอง อันนี้มีสุ่มแค่ในญี่ปุ่นนะ ด้านในประเทศไทยน่าจะยังไม่มีนะ อันนี้เป็นของ มูอิจิโร่ ผ้าหน้ากากมูอิจิโร่ ถามว่าใช้ไหม ไม่เก็บ <laughs> ว้าว เฮ้ย อันนี้เป็นขนมญี่ปุ่นออกใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า นี่ไฮไลท์ต้องเอาสติกเกอร์ตัวนี้มาให้ได้ <laughs> อ่าสุ่มตัวต่อไปเลยจ้า อ๋อ นี่สติกเกอร์จากขนมอะไรสักอย่าง เขาแยกออกมามั้ง หรือไม่ก็เป็นสติกเกอร์ที่แกะมาเลยอะ เป็นเนซึโกะนะนี่โคตรเท่ อ้าว Kinder Joy อีกแล้วครับ ยำยำช้างน้อยอีกแล้วครับ โอ้ ขนมเยอะไปไหม อ้าว ขนมอีกแล้ว เดี๋ยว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  โอริโอ อันนี้น่าจะเป็นมินิโอริโอ กินไป ได้กินไปถ่ายไปได้ด้วยไหม โอ้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันไหนไม่รู้แต่ว่าเท่ จะเป็นคาเนโอใช่ไหม กับ โอ โอ อะไรโอโอเนี่ยแหละ อ่า ถ้าใครรู้ก็มิ้นมาได้นะ รู้สึกจับโดนกล่องใหญ่แล้ว <laughs> กล่องใหญ่มันคืออะไรวะ น่าจะเป็น figure แหละ อู้ เซเนมิชุดนอน แต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะ ยังต้องรอน้องออกฉากมาก่อน น่าจะดีกว่านี้ โคตรเท่ นี่ เซนิมิ อ่ะ เราหยิบโดนกล่องใหญ่แล้วก็เอากล่องใหญ่ออกมาเลยแล้วกัน ได้อะไร ทุกคนได้อะไร เอ้า เนสโกะชา ได้เนสโกะนะ โอ้ เยี่ยม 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 อืม มีอะไรอีกไหม โอ้โห ไฮไลท์ แต่เราคาดเดาไว้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะได้ figure แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรไง <laughs> เฮ้ย อันนี้เป็น พวงกุญแจ จากอิชิบังกุจิ รางวัลสุดท้ายของ ใบสุ่ม สี่ร้อยสี่สิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าได้ตัวอะไร นี่ มีให้สะสม อ้าว อันนี้เป็นใบกาชาปองนะครับ อ้าว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว โบเบ้เลย อันนี้ก็จะเป็น ถุงโออิชิ มันเป็นของแถมนะ มีจำกัด หายากมาก ซึ่งร้าน Spirit Toy เนี่ย <laughs> เอามาเป็นถุงสุ่มหมดเลย <laughs> เยี่ยมจริงๆเลย ก็ว่าอยู่หายไปไหน อยู่นี่นี่เอง นี่ <laughs> อยู่ที่ร้าน Spirit Toy <laughs> ยอนะ ขำๆ และนี่ก็คือของที่ต้องมาสุ่มต่อลุ้นต่อ แต่อันนี้คือให้พี่อ่ะตัดให้แล้วนะด้านล่างอ่ะว่าเออ เราจะเก็บถุงไงก็เลยให้ตัดด้านล่างไว้ นี่ตัวอะไรนะเอ๊ตัวอะไรนะไม่รู้เอาไว้ทีหลัง <laughs> เราจะมาตัดนี้ก่อนเลย กรรไกรไปไหนละ อ๋ออยู่นี่กรรไกรอยู่นี่ โอ้โห อันนี้เป็นติ๊กเกอร์นะ ขออนุญาตตัดเพราะจะเก็บถุงอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะเร่งกันเลยเร่งไป เฮ้ย <laughs> ไหลออกมาเลย เดี๋ยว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  อันนี้มันคืออะไรเนี่ยโอ๊ะลวกเลย <laughs> เอ้า ทุกคนตัวอะไรวะ มีใบเดียวซะด้วย ชวับอ้าว คือทุกคน ตะกี้เราแกะสติกเกอร์พลาดนะแบบเราไปแกะด้านหลังออก แต่ว่าเราได้เซนิมิมานี่สวยมากเลยดูดูดีๆว้าว โห เออนี่อันนี้น่าสะสมสวยมากเลย เราจะได้พวงกุญแจตัวไหนกันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรครับทุกคน ทายทายนะ อืม ตัวที่มีตรงนี้ด้านซ้ายก็จะมี อย่าบอกนะเซนิมิอีกแล้ว What เซนิมิอีกแล้วเหรออ๋อทันจิโร่งาได้พระเอกมันเลย โอเคได้อยู่ อุ้ยพวงกุญแจสวยมากเลยเนี่ย อืม มาทีนี้ไฮไลท์ที่ สงสัยที่สุดว่าในนี้มันจะมีตัวอะไรใบอะไรเป็นยังไง อันนี้จะเปิดทีเดียวลุ้นพร้อมกันเลยนะแปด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 จ้า ได้ทันจิโร่อีกแล้ว ทำไมไม่ได้เนซึโกะ โหแต่ว่า โห ใบอย่างสวยเลย ไม่ใช่สติกเกอร์นะ มันจะเป็นเหมือนแบบแผ่นกระดาษแผ่นแผ่นพลาสติกอะ โอ้แต่โอ้โคตรเท่เลย ว้าว สำหรับเก้าร้อยเก้าสิบบาท ก็คุ้ม เพราะว่าของในนี้มีเกินพันแน่นอน อยู่แค่ว่าเราเนี่ย จะพอใจกับมันไหม <laughs> ไปหาซื้อได้ที่ร้าน Spirit Toy นะ ต้องรีบไปก่อนที่มันจะหมด ไปแล้วครับ